วันพันช์แมนตอนที่168 ชื่อตอนว่าการตื่นขึ้นของเหล่าทวยเทพ เหตุการณ์ได้เปิดมาที่กาโร่ที่กำลังต่อยไซตามะจากระยะไกลโดยใช้คอมโบจากประตูมิติ แต่ทว่าไซตามะก็สามารถหลบได้ หลังจากที่หลบได้ไซตามะได้ต่อยสวนกาโร่ผ่านประตูมิติทำให้กาโร่กระเด็นออกไป แต่กาโร่วาร์ปกลับไปที่ด้านหลังของไซตามะเพื่อลอบโจมตี กาโร่เตะเข้าที่หัวของไซตามะ ส่วนไซตามะได้ต่อยไปที่ท้องของกาโร่ กาโร่กระเด็นออกไปแต่ก็วาร์ปกลับมาโจมตีอีกครั้ง แต่ไซตามะเคลื่อนที่หลบหลีกด้วยความเร็ว จากนั้นไซตามะได้ถีบก้อนหินเข้ากระแทกกับกาโร่อย่างจัง ความรุนแรงทำให้ก้อนหินแตกเป็นเสี่ยงๆจากนั้นไซตามะได้ใช้สันมือสับไปที่หัวของกาโร่อย่างแรงทำให้กาโร่กระแทกกับพื้นอย่างจัง ไซตามะพูดขึ้น เป็นอะไร ไหนนายบอกว่าจะก๊อปปี้ฉันในตอนที่ฉันเอาจริงและจะก้าวข้ามฉันไปให้ได้ มาลองดูหน่อยเป็นไง นั่นไม่ใช่สิ่งที่นายต้องการทำมากที่สุดหรือไง หลังจากที่พูดจบไซตามะได้ต่อยไปที่ตัวของกาโร่แบบรัวๆ ส่วนกาโร่ได้คิดในใจ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไม่เข้าใจ ทั้งที่ฉันโต้ตอบกับเขาด้วยพลังทั้งหมดของฉันแล้วแท้ๆ แต่ทำไมการโจมตีของหมอนั่นมันถึงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ฉันตามไม่ทันแล้ว กาโร่ตั้งสติแล้วต่อยไปที่ท้องของไซตามะอย่างแรง แต่ทว่าไซตามะกลับไม่เป็นอะไรเลยแถมไซตามะยังต่อยกาโร่จนกระเด็น กาโร่ในตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงฝุ่นเม็ดเล็กๆ ไม่ว่าจะพยายามไล่ตามไซตามะไปมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งห่างไกลออกไปมากขึ้นเท่านั้น ไซตามะยังคงเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุด หมัดของไซตามะในตอนนี้สามารถสังหารกาโร่ได้อย่างง่ายดาย กาโร่ในตอนนี้รู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างมาก เนื่องจากการเติบโตของไซตามะมันมากกว่าตัวเขาอย่างมหาศาล ความหวังในการเอาชนะไซตามะของกาโร่ในตอนนี้มันได้หายไปหมดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นกาโร่ก็ยังคงเข้าต่อสู้กับไซตามะ ไซตามะในตอนนี้ไม่ค่อยจะสนใจกาโร่เหมือนก่อนหน้านี้ ไซตามะพูดขึ้น ให้ตายสิ นายทำให้เสื้อผ้าของฉันขาดออกจนหมด ตอนนี้ฉันเริ่มหนาวแล้วสิ กาโร่พุ่งเข้าต่อยไซตามะ แต่ไซตามะรับหมัดของกาโร่ได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นไซตามะก็เริ่มทำตัวแปลกๆ และไซตามะได้จามออกมา แรงลมจากการจามของไซตามะมันรุนแรงเป็นอย่างมากถึงขนาดทำให้ดาวพฤหัสถูกทำลายอย่างง่ายดาย กาโร่คิดว่าการกระทำแบบนี้ของไซตามะไม่ควรให้เกิดขึ้นบนโลก ในขณะเดียวกันกาโร่ได้หันไปเห็นดวงอาทิตย์ทำให้เขานึกอะไรขึ้นได้ แผนของกาโร่ก็คือการ teleport ไซตามะให้ไปชนกับดวงอาทิตย์ ว่าแล้วกาโร่ก็ทำตามแผน กาโร่สามารถ teleport ไซตามะไปชนกับดวงอาทิตย์ได้สำเร็จทำให้เกิดการระเบิดที่รุนแรงแต่กาโร่ก็สามารถวาร์ปตัวเองออกมาได้ทัน กาโร่รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าสามารถจัดการกับไซตามะได้แล้ว ในขณะที่กาโร่กำลังดีใจชักดิ้นชักงออยู่นั้น ไซตามะได้โผล่มาที่ด้านหลังของกาโร่ ไซตามะพูดขึ้น ว้าว การเคลื่อนย้ายที่ส่งเราไปที่นั่นเมื่อกี้มันเจ๋งสุดๆไปเลย กาโร่ตกใจเป็นอย่างมากที่ไซตามะสามารถกลับมาได้ ไซตามะก็เลยเล่าให้กาโร่ฟังว่า ก่อนหน้านี้เขาปวดขี้เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นแต่เขาก็พยายามอั้นขี้เอาไว้แต่เนื่องจากกาโร่ teleport ไซตามะไปหาดวงอาทิตย์ทำให้ไซตามะตกใจกับแสงที่สว่างไสวและทำให้ไซตามะเผลอตดออกมาแรงตดได้ส่งตัวของไซตามะให้ตามกาโร่เข้าประตูวาร์ปได้ทันหลังจากที่พูดจบไซตามะได้พุ่งเข้าต่อยหน้าของกาโร่อย่างแรงทำให้พวกเขาพุ่งกลับมาชนกับพื้นโลกการโจมตีครั้งนี้ทำให้กาโร่ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักไซตามะรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่พวกเขากลับมาถึงโลกแล้วกาโร่ที่อยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัสได้พูดขึ้นว่าเป็นอะไรไปทำไมนายถึงไม่ฆ่าฉันล่ะไซตามะตอบกลับไปว่านั่นก็เป็นเพราะว่าฉันเป็นฮีโร่ไงล่ะอีกอย่างฉันต้องทำตามคำขอของไอ้เด็กเวรที่ให้ฉันหยุดนายโดยที่ไม่ต้องฆ่ากาโร่พูดขึ้นคำของงั้นหรอทันใดนั้นกาโร่ได้หันไปเห็นร่างอันไร้สติของทาเลโอที่อยู่ตรงนั้นพอดีทำให้กาโร่ตกใจร้องออกมาเสียงดังกาโร่พยายามลุกขึ้นและวิ่งไปที่ไหนสักแห่งไซตามะก็เลยถามไปว่านั่นนายจะไปไหนไอ้เด็กเวรมันอยู่ตรงโน้นไม่ใช่หรอกาโร่วิ่งไปร้องไห้ไปกาโร่ได้พูดขึ้นว่ามันเป็นความผิดของฉันเองฉันอยู่ใกล้กับนายมากเกินไปฉันนะกาโร่ได้สะดุดล้มก้นจ้ำเบ้าฉันน่ะเป็นอนาคตอันเลวร้ายของโลกใบนี้ไซตามะได้พูดกับกาโร่ว่านายทำตัวแปลกไปจากเดิมหลังจากที่ตกลงสู่พื้นโลกนายแน่ใจนะว่าไม่มีใครทำอะไรกับนายกาโร่ได้ตอบกลับไซตามะไปว่าถ้าจะมีใครทำอะไรกับฉันจริงมันก็คงเป็นเพราะจิตวิญญาณของฉันมันอ่อนแอมากเกินไปน่าขำสิ้นดี
ถ้าฉันเอาชนะนายไม่ได้ฉันก็ไม่สามารถกลายเป็นความชั่วร้ายที่สมบูรณ์แบบได้ หลังจากนั้นพวกฮีโร่ที่ทำให้ฉันตกต่ำก็จะพูดว่าฉันไม่ได้ถูกตัดออกจากการเป็นฮีโร่อย่างน้อยนายควรทำตัวเหมือนใครสักคน ถ้านายไม่ฆ่าฉันด้วยสีหน้าเฉยเมย โบกมือให้ความคิดบ้าๆของนายเรื่องความยุติธรรม ฉันก็ไม่สามารถเปิดตัวได้เหมือนปีศาจที่แท้จริง ตอนนี้คนที่ฉันอยากปกป้องมากที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงของโลกเขาได้ตายหาไปแล้ว ทั้งหมดมันเป็นเพราะฉัน ไซตามะพูดขึ้น นายต้องการปกป้องทาเลโอจริงหรอ นายไม่เพียงไม่ได้ยึดติดกับเขาเพื่อรับการสนับสนุน กาโร่พูดขึ้น ยึดติดงั้นหรอ ฉันเนี่ยนะ นายมันจะไปรู้อะไร กาโร่ได้มองไปที่แกนกลางของจีนอสทำให้เขาสงบสติลง กาโร่พูดกับไซตามะว่าฉันมีเรื่องจะขอร้อง กาโร่ต้องการให้ไซตามะคอปปี้ความสามารถของเขาและก้าวข้ามขีดจำกัดขึ้นไปอีกขั้น กาโร่บอกว่าจะส่งต่อเทคนิคขั้นสุดยอดที่แม้แต่ตัวเขาที่ได้รับพลังจากพระเจ้ายังไม่สามารถควบคุมมันได้ให้กับไซตามะ ส่วนทางด้านของไซตามะก็ไม่ได้สนใจเทคนิคที่กาโร่พูดถึงเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงแม้ไซตามะจะรับเทคนิคนี้จากกาโร่มันก็ไม่มีอะไร รับประกันได้ว่าจะทำสำเร็จแต่กาโร่ก็บอกว่าให้ลองดูก่อน ไซตามะตอบตกลง จากนั้นกาโร่ก็ได้เริ่มพิธีกรรม กาโร่ได้ทำท่าเบ่งขี้ให้ไซตามะดู กาโร่บอกว่าหากไซตามะสามารถเข้าใจวิธีการเบ่งขี้ได้อย่างถ่องแท้แล้วล่ะก็ ไซตามะจะสามารถขี้คล่องได้อย่างง่ายดายแน่นอน ในขณะที่กาโร่กำลังสอนวิธีขี้ให้ไซตามะอยู่นั้น ได้มีเสียงของพระเจ้าพูดขึ้นว่า เงียบไปซะ ฉันจะเอาพลังของฉันคืน หลังจากที่สิ้นเสียงของพระเจ้า เท้าทั้งสองข้างของกาโร่ก็เริ่มกลายเป็นเกลือ มันกระจายตัวอย่างรวดเร็วจนตอนนี้เหลือเพียงแค่ส่วนหัวของกาโร่เท่านั้นที่ยังคงอยู่ในสภาพปกติ กาโร่ตะโกนให้ไซตามะมีสมาธิอยู่กับการเรียนรู้วิธีขี้ต่อไป ไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นไซตามะได้ทำตามที่กาโร่บอกทุกอย่าง และในตอนนี้เซลล์และโมเลกุลของไซตามะเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามที่ต้องการ และในที่สุดไซตามะก็ทำได้สำเร็จก่อนที่กาโร่จะตายเขาได้บอกให้ไซตามะไปจัดการกับลางร้ายแห่งอนาคต หลังจากที่สิ้นเสียงของกาโร่ร่างกายของกาโร่ก็กลายเป็นเกลือทั้งหมดและได้แตกสลายไป ส่วนทางด้านของไซตามะที่เพิ่งได้รับพลังใหม่มาก็ทำให้เขาเริ่มเดินทางย้อนเวลากลับไปไซตามะพูดขึ้น ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าเทคนิคศิลปะการต่อสู้ของนายมันจะสุดยอดขนาดนี้ ยอดมากเลยนะกาโร่ ทันใดนั้นก็มีร่างของกาโร่ปรากฏตัวขึ้น กาโร่พูดขึ้นว่า ฉันนี่แหละคือลางร้ายแห่งอนาคตไซตามะที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยพูดขึ้นว่า งั้นฉันก็แค่ทำแบบนี้งั้นสินะ ไซตามะได้ต่อยไปที่กาโร่ หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ย้อนกลับมาในตอนที่กาโร่ร่างพระเจ้าปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกทำให้เหล่าฮีโร่หวาดกลัวจนหำหด ซึ่งหมัดที่ไซตามะต่อยในตอนที่กำลังย้อนเวลาก่อนหน้านี้มันได้ถูกส่งต่อมาให้ต่อยกาโร่ในตอนนี้ กาโร่ที่ถูกไซตามะต่อยเข้าที่เบ้าหน้าแบบจังๆได้พูดขึ้นว่า ขอบคุณนะ การต่อยของไซตามะในครั้งนี้ไม่ใช่การต่อยเพียงหมัดเดียว แต่มันคือหมัดที่เกิดจากการรวบรวมพลังการโจมตีทั้งหมดของไซตามะที่ได้ต่อสู้กับกาโร่ตั้งแต่ต้นจนจบมาไว้ในหมัดนี้ เหล่าฮีโร่กิ๊กก๊อกต่างก็ตกใจที่เห็นกาโร่ถูกไซตามะต่อยจนกระเด็น จีนอสพูดขึ้น นั่นมัน อาจารย์ไซตามะ ร่างของกาโร่ถลายไปกับพื้น แบงได้ตะโกนชื่อของกาโร่ ส่วนเหล่าฮีโร่กิ๊กก๊อกตะโกนออกมาว่า นั่นมันนักล่าฮีโร่งั้นหรอ ทางด้านของกาโร่ที่โดนหมัดของไซตามะก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างขึ้นกับร่างกายของเขา กาโร่พูดขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น พลังของฉันมันกำลังหลบหนีไปที่ไหนสักแห่ง เกิดมีแสงส่องประกายออกจากบริเวณใบหน้าของกาโร่ ส่วนทางด้านของไซตามะที่ยืนโชว์หำอยู่จู่ๆก็ถูกดึงดูดด้วยอะไรบางอย่าง มีไซตามะอีกคนที่ใส่เสื้อผ้าโผล่ขึ้นมาจากเศษหิน ไซตามะทั้งสองคนถูกดึงดูดเข้าหากัน จากนั้นไซตามะทั้งสองคนก็รวมร่างกลายเป็นคนคนเดียว ไซตามะรู้สึกงงว่าเขามาทำอะไรที่นี่ ทันใดนั้นไซตามะได้หันไปเห็นแกนกลางของจีนอสทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก แต่ไซตามะก็ต้องตกใจมากขึ้นไปอีกเมื่อเห็นว่ากางเกงของเขามันขาดตรงเป้าพอดี ไซตามะยังไม่ทันที่จะหายตกใจจู่ๆจีนอสก็พุ่งตัวเข้าชนกับไซตามะอย่างแรง เหตุการณ์ในครั้งนี้มันเหมือนกับตอนที่จีนอสเข้าโจมตีกาโร่ เพียงแค่ตอนนี้เปลี่ยนจากกาโร่เป็นไซตามะ ไซตามะถูกชนกระเด็นก้นจ้ำเบ้า จีนอสพูดขึ้น ขอโทษครับอาจารย์ ผมเพิ่งถูกพาตัวออกไป ไซตามะคลานมาหาจีนอสแล้วพูดว่า จีนอสนายทำให้ฉันตกใจแทบแย่ นายยังมีชีวิตอยู่จริงๆสินะ ส่วนทางด้านของจีนอสก็งงว่าไซตามะหมายความว่าไง มาถึงตรงนี้เหตุการณ์ในวันพันแมนในตอนที่168 ก็ได้ตัดจบไป ในตอนนี้หลังจากที่อ่านแล้วก็รู้สึกงงๆอยู่เหมือนกัน หากแปลผิดหรือประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามได้ในตอนหน้า